ต้องบอกว่ากลับมาอีกครั้งครับคุณผู้ชมกับครีมทาฝ้าที่โอ้โหมาคราวที่แล้วขายดีมากพี่ฝน
ค่ะ อา
ขายดีจนวันนี้เนี่ยแม่บอกว่าแบงค์มาเถอะลูกมาอีกครั้งเพราะคราวที่แล้วแม่ซื้อไม่ทัน <laughs> อ้าวคุณผู้ชมครับแล้ววันนี้เนี่ยอย่างที่พี่ฝนบอกนะว่า
มาให้เลย ค่ะ
แบงค์มีผู้ใช้จริงที่เป็นฝ้าจริง
ค่ะ
ๆ เป็นมาทั้งชีวิตแล้วหายด้วยครีมหลอดนี้
อา
วันนี้เขาจะมาการันตีเลยว่าใช้แล้วหายจริงหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกนิดนึงครับคุณผู้ชมว่าตอนนี้เนี่ยเราขายไปได้1 ล้านหลอดแล้วนะฮะครีม
อืมขายดีมากๆค่ะ
ขายดีมากคุณผู้ชมครับ แก้ปัญหาฝ้าได้จริง ผลลัพธ์อย่างที่แบงค์บอกเลยว่าพอทาไปปั๊บเนี่ย7 วันจะเห็นเลยว่าหน้าดูกระจ่างใสขึ้น
ค่ะ
14 วันผิวคุณแม่เนี่ยจะดูขาวขึ้นเลยนะฮะ
อืม
28 วันปัญหาฝ้าไม่ว่าจะเป็นฝ้าแดด ฝ้าฮอร์โมน
ค่ะ
ฝ้ากรรมพันธุ์ ฝ้าทุกชนิดตัวนี้ที่มันดำๆเข้มๆจะจางลงไป วันนี้พลาดไม่ได้คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ใช่ ค่ะ
เอ้าขอขายเลยละกัน
อา
3 หลอดคุณผู้ชมครับ จากปกติเนี่ยเกือบ
ค่ะ
5,000 บาท วันนี้จ่ายเพียง 990 บาทเท่านั้น
โอ้โฮ
หลอดหนึ่งเนี่ย 1,490 บาท เหลือเพียง
ค่ะ
330